รวมสาเหตุที่ Xiaomi SU7 โดนทิ้งใบจองเป็นจำนวนมาก ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ อย่าง Xiaomi ซึ่งก็ได้เพิ่งเปิดตัว Xiaomi SU7 ซีดานไฟฟ้าที่มีสเปคจัดเต็มในราคาคุ้มค่า พร้อมยอดจองใน 24 ชั่วโมงนะครับ มีมากกว่า 80,000 คัน รวมถึงมีการเริ่มส่งมอบนะครับในวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานี้ โดยการส่งมอบรถแรกนะครับ มีจำนวนจำกัดเพียง 5,000 คันเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ทาง Xiaomi ได้มีกระแสและมีการตอบรับที่ดีเกินคาดนะครับทำให้มียอดจองมากกว่า 100,000 รายการ แต่ 5,000 คันแรกนี้นะครับ เป็น Xiaomi SU7 Founder Edition นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีการอัปเกรดฟรีบางรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนัปป้า ลำโพง 25 ตัว รวมถึงตู้เย็นในรถยนต์ แต่ประเด็นของการทิ้งใบจองประเด็นแรกนะครับ ไม่ใช่เรื่องของ Founder Edition 5,000 คันแรกแต่อย่างใดนะครับ สืบเนื่องมาจากในวันจอง มีการรันคิวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนจะได้กำหนดรับรถในอีก 8 เดือนข้างหน้า หรือช่วงต้นปี 2025 ทำให้หลายคนไม่อยากรอถ้าต้องการใช้รถจริงๆ โดยในปี 2024 นี้นะครับ ทาง Xiaomi จะส่งมอบรถยนต์ 60,000 คัน ซึ่งโรงงานของ Xiaomi ที่ปักกิ่งนะครับ จะผลิตได้อยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 คัน ในช่วงเดือนเมษายนนี้ และจะค่อยๆเพิ่มกำลังการผลิตเป็นเดือนละ 6,000 คัน ภายในสิ้นปีนี้ เฉลี่ยแล้วนะครับ ทาง Xiaomi ผลิตรถยนต์ได้วันละประมาณ 300 คันนะครับ ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการ รวมถึงระยะเวลาการรอคอยสำหรับคำสั่งซื้อใหม่ การจอง Xiaomi SU7 นะครับ ต้องมีการวางเงินมัดจำอยู่ที่ 5,000 หยวน หรือประมาณ 25,000 บาท ซึ่งการทิ้งใบจองนี้นะครับ จะไม่สามารถขอคืนเงินได้ภายใน 7 วัน โดยในช่วงวันที่ 4 เมษายนนะครับ ทาง Xiaomi ยังได้รับคำสั่งซื้อแบบล็อกอินถึง 40,000 รายการ และนอกจากนี้นะครับ ทาง Xiaomi ยังขอให้ซัพพลายเออร์เพิ่มกำลังการผลิตให้ตรงกับผลผลิตต่อเดือนของโรงงานนะครับ ซึ่งซัพพลายเออร์ของ Xiaomi นะครับ นั่นก็คือ BAIC หนึ่งในบริษัทรับผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีนนะครับ ซึ่งกำลังการผลิตของโรงงานนี้นะครับอยู่ที่ 150,000 คันต่อปี โดย BAIC นะครับมีแบรนด์รถยนต์รวมถึงแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายแบรนด์เช่นกันนะครับ และทาง BAIC นะครับจะมีการทำโรงงานเฟสที่ 2 ซึ่งเริ่มในปี 2568 หรือว่าปี 2025 นะครับ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นโรงงานเฟส 2 แล้วกำลังการผลิตจะอยู่ที่ 300,000 คันต่อปี เหตุผลต่อมานะครับ เป็นผลพวงมาจากเรื่องของการรับรถล่าช้านะครับ ไปจนถึงปี 2025 หรือว่าปี 68 ซึ่งหากถึงปี 68 หรือปี 2025 แล้วนะครับ ราคาของรถไฟฟ้าอาจจะมีการปรับตัวลง ตามรอบการแข่งขันของตลาด หรืออาจจะมีการปรับสเปคให้ดีขึ้นนะครับ ตามการพัฒนาของเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งหลายๆคนนะครับคาดการณ์ว่าในปี 2025 หรือปี 2568 นะครับ อาจจะได้รถยนต์ที่สเปคดีกว่าในราคาเท่ากันก็เป็นได้ สังเกตจากปี 2023 ที่ผ่านมานะครับที่ผมทำสรุปเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ของยานยนต์ไฟฟ้านะครับเป็นไปอย่างก้าวกระโดดภายใน 1 ปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มโครงสร้าง เรื่องของระยะทางการวิ่ง ขุมพลังและสมรรถนะ การจัดการพลังงาน รวมถึงระบบอัจฉริยะ และระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่มีการทิ้งใบจองของ Xiaomi SU7 นะครับนั่นก็คือศูนย์บริการรถยนต์ของ Xiaomi นะครับยังมีน้อยอยู่ในประเทศจีนนะครับ และสุดท้ายเป็นเรื่องของภาพหลุดจากผู้ใช้งาน Xiaomi SU7 นะครับซึ่งด้วยความแรงของรถหรือว่าผู้ใช้งานนะครับอาจจะปิดตัว traction control ทำให้ไม่สามารถควบคุมความแรงของ Xiaomi SU7 คันนี้ได้ ซึ่งบางคนนะครับก็เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นความผิดปกติของรถสำหรับความน่าสนใจรวมถึงสเปคภาพรวมของ Xiaomi SU7 นะครับ ทาง Xiaomi SU7 ได้มีการพัฒนาการออกแบบตัวถัง ตามหลักอากาศพลศาสตร์ โดยมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง 0.19 ทำให้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับมีสมรรถนะการทำความเร็วอย่างดีเยี่ยม และลดการใช้พลังงานให้น้อยที่สุด โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ Matrix ADB ดีไซน์หยดน้ำ ออกแบบช่องรับลมขนาดใหญ่นะครับที่กันชนหน้าสำหรับระบายความร้อนให้ battery และเบรก กระโปรงหน้านะครับมีการออกแบบให้รับกับซุ้มล้อหน้าแบบ Jump Shoulder Line หากมองมุมข้างนะครับก็จะเห็นเส้นสายตัวถังที่เรียบหรู มือจับประตูนะครับก็จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง แนวหลังคานะครับก็ยังมีความโค้งมนรับกับท้ายรถ ซึ่งด้านท้ายนะครับจะมีไฟ LED แบบ Halo Ring ที่มีการออกแบบโค้งมนเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง พร้อมสปอยเลอร์หลังแบบ pop-up จับคู่กับล้ออลลอยขนาด 19 และ 20 นิ้ว พร้อมเบรกคาลิเปอร์จาก Brembo โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,997 มิลลิเมตร กว้าง 1,963 มิลลิเมตร สูง 1,455 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระใต้ฝากระโปรงหน้านะครับจะอยู่ที่ 105 ลิตร และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับอยู่ที่ 517 ลิตร ดีไซน์ภายในนะครับก็ยังมีการออกแบบที่เรียบง่าย แต่ยังดูหรูหราและมีความสปอร์ตที่ฝั่งคนขับ โดยในส่วนของคอนโซลหน้านะครับมีการออกแบบโดยการเล่นสี two-tone ซึ่งจะออกแบบช่องแอร์ให้กลืนกับแผงคอนโซลหน้า วัสดุหุ้มหนัง Nappa มีการออกแบบเบาะนะครับให้รับกับสรีระของชาวจีน ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าชาวจีนและชาวเอเชียที่ลักษณะตัวคล้ายๆกันนะครับน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ แต่ว่าคนที่ตัวใหญ่ๆนะครับก็อาจจะมีปัญหาได้ ในฝั่งของคนขับนะครับจะมีการติดตั้งจอ Head Up Display ขนาดใหญ่ถึง 56 นิ้ว พร้อมจอควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน 3 ก้านท้ายตัดสไตล์สปอร์ต หุ้มด้วยไมโครไฟเบอร์ ติดตั้งจอกลางขนาด 16 นิ้ว และจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีก 2 จอ สำหรับด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ทาง Xiaomi จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนั่นก็คือ Xiaomi SU7 Rear Wheel Drive และ Xiaomi SU7 Max Dual Motor โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ หรือว่ารุ่น Rear Wheel Drive จะมาพร้อมกับมอเตอร์ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ 299 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ 400 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับได้ใน 5.28 วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับ battery จาก qilin นะครับของ catl ที่มีความจุอยู่ที่ 73.6 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ไกลสุดนะครับอยู่ที่ 668 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC และทาง Xiaomi นะครับยังเคลมระยะเบรกจาก 100 ถึง 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไว้ที่ 35.5 เมตรเท่านั้น ส่วน Xiaomi SU7 Max นะครับหรือว่ารุ่น Dual Motor All Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์คู่ที่ให้พละกำลังรวมถึง 673 แรงม้า แรงบิด 838 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับได้ใน 2.78 วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 265 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับ battery NMC จาก qilin นะครับ ความจุถึง 101 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดนะครับอยู่ที่ 800 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ซึ่ง battery ตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยี 800 โวลต์ที่เคลมเวลาการชาร์จเพียง 15 นาทีนะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรเลยทีเดียว และทาง Xiaomi นะครับได้เคลมระยะเบรกจาก 100 ถึง 0 กิโลเมตรอยู่ที่ 33.3 เมตรนะครับสำหรับรุ่น All Wheel Drive ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับผนวกกับซอฟต์แวร์ Xiaomi Hyper OS ที่ทาง Xiaomi นะครับพัฒนาขึ้นมาเวอร์ชันล่าสุด ทำงานร่วมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8295 อีกทั้งยังมีระบบขับขี่อัตโนมัติ ADAS นะครับ โดยทาง Xiaomi เรียกว่า Xiaomi Pilot ที่ทำงานร่วมกับชิปเซ็ต NVIDIA Orin X ซึ่งมีการทดสอบมานานแล้วนะครับ ว่ามีการขับขี่อย่างปลอดภัยและถูกกฎหมาย อย่างเช่นการหักมุมเข้าโค้ง การขับรถในวงเวียน การหยุดรถที่ทางม้าลาย และการพัฒนาโซลูชันอื่น ๆ นะครับ รองรับการทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ IoT อื่น ๆ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าทาง Xiaomi เนี่ยสร้างสากกะเบือยันเรือรบอยู่แล้วนะครับ จึงมีการออกแบบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยให้มีการทำงานร่วมกันได้ด้วย จากระบบ Xiaomi Hyper OS นะครับที่ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่ล่าสุด ซึ่งทาง Xiaomi นะครับเรียกการทำงานต่างๆ ร่วมกันของอุปกรณ์ IoT เหล่านี้ว่า Xiaomi HyperMind แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับ Xiaomi SU7 ยังไม่มีการเปิดตัวนอกประเทศจีน เนื่องจากความไม่พร้อมในหลาย ๆ ด้านนะครับ และถ้าใครสังเกตนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีของจีนในช่วงยุคแรก ๆ นะครับ จะเน้นผลิตและเปิดตัวออกมาในรูปแบบของสเปคแน่น คุ้มค่า ราคาถูกกว่าแบรนด์อื่น โดยจะเน้นยอดจองยอดขายก่อนนะครับ แล้วมีปัญหาค่อยว่ากัน ส่วนตัวก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเพื่อนำยอดขายนะครับ ไปต่อยอดในการพัฒนา Product ให้ดีขึ้น ก็จะเห็นได้ว่า Product เทคโนโลยีของจีนนะครับ มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอยู่ตลอดเวลา ด้วยการแข่งขันที่สูงมาก หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้